ค่าเทอมฟรี ค่าหอพักก็ฟรีค่ะ แล้วก็
ของสถาบันเราก็จะมีเงินเดือนให้ทุกเดือนค่ะเดือนละ2,000
ก็รู้สึกว่าเรื่องการทำสีผมทำเล็บเนี่ยก็เป็นเรื่องนึงที่มหาลัยค่อนข้าง fix มากนะคะ ก็คือ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2MindFah นะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาเล่าข้อดีข้อเสียของการเรียนพยาบาลค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแนะนำเพื่อนของเราที่จะมาช่วยเล่าในวันนี้นะคะทุกคนปริ้ง
ชื่อแพมค่ะ
ชื่อปาล์มค่ะ
ค่ะทั้งสองคนนี้นะคะ ก็เป็นเพื่อนของเราที่จะมาช่วยเล่าข้อดีข้อเสียในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกข้อดี 6 ข้อแล้วก็ข้อเสีย 6 ข้อในวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเริ่มกันที่ข้อดีก่อนเลยค่ะ
ข้อดีนะคะสำหรับที่นี่ก็ค่าเทอมฟรี ค่าหอพักก็ฟรีค่ะ แล้วก็ ค่าข้าวก็ฟรีค่ะ
แล้วก็ค่าข้าวที่ว่ามีข้าวฟรีเนี่ยก็คือฟรีกี่มื้อคะทุกคน
ฟรีทั้งหมด 3มื้อค่ะ
สามมื้อค่ะ
ใช่ค่ะ ส่วนค่าหอเนี่ยก็ฟรีเหมือนกันไม่เสีย ซึ่งก็จะเป็นหอในของสถาบันนะคะ แต่ว่าตอนนี้พวกเราอยู่หอกันหอนอกเพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าหอยังแบบว่าไม่เสร็จมีการแบบปรับปรุงนิดนึงค่ะ renovate ใหม่ประมาณ
เพราะว่า ใช่ รีโนเวทอะไรเงี้ย
ใช่เขาเรียกว่าอะไร
นี้
อันเนี้ยก็จะเป็นสวัสดิการนะคะ แล้วพอเราจบมาเนี่ยก็จะต้องใช้ทุนคืนให้กับทางสถาบัน
ครบ4 ปี
ไม่เสียตังอะไรเลย แต่เหมือนกับว่าต้องทำงานในสถานที่ของเขานะคะ
แล้วก็ต่อไปก็จะ ของสถาบันเราก็จะมีเงินเดือนให้ทุกเดือนค่ะเดือนละ2,000ซึ่งเราก็จะได้ทุกสิ้นเดือนค่ะอย่างเดือนนี้คือเดือนมิถุนายนก็จะได้ทุกแบบว่า30มิถุนาประมาณนี้
ใช่แต่ว่าบางเดือนก็อาจจะไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้30ตลอดเนาะบางเดือนก็อาจจะ31อาจจะวันที่1 late บ้างแต่ก็ส่วนมากก็ไม่เคยเห็นเกินวันที่2สิ้นเดือนเออใช่ส่วนมากก็สิ้นเดือนไม่31ก็1
ส่วนตัวก็รู้สึกว่าที่นี่สังคมดีค่ะแล้วก็รู้สึกว่าได้เพื่อนดีด้วย
อืม อืมอืม
ทุกคนช่วยกันเรียนเนาะ
นั่นแหละก็ส่วนใหญ่แล้วสังคมเพื่อนก็คือจะดีมากๆ
ค่ะ
ทุกคน support กัน
เนาะส่วนมากใช่ทุกคน support กันไม่แข่งกันเรียนมีเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้ support กันแค่เรื่องเรียนอะเรื่องการใช้ชีวิตก็ด้วยแบบก็คือ
แต่ส่วนตัวรู้สึกว่าแบบการแบบมีเพื่อนแล้วแบบอยู่หอในอะมันทำให้สนิทกับเพื่อนมากขึ้น
อืมใช่ใช่
เหมือนเราได้ใช้ชีวิตอยู่กับเขาตลอดประมาณนี้
เหมือนแฟนกันเลยอะมันจะช่วยกันหลายเรื่องอะช่วยเตือนกันในเรื่องต่างๆช่วงใกล้สอบอะไรเงี้ยก็จะช่วยเตือนกันว่าเอ้ยใกล้สอบแล้วนะต้องอ่านหนังสือนะหรือว่าช่วงติวหนังสือก็จะช่วยกันติวเนาะวิชาไหนที่แบบว่ายากๆแล้วก็
ใช่ ก็จะช่วยกันติวตลอด
รุ่นพี่เป็นไงคะสังคม
รุ่นพี่ที่นี่รู้สึกว่าดีมากค่ะแบบใจดีของเราที่สถาบันเราจะใช้แบบว่าสายรหัสจะเรียกแบบเป็นพี่ตระกูล
อืม ใช
อ่าพี่ส่ภาอะไรเงี้ย
ใช่พี่สภาพี่ปีสองเราจะเรียกว่าเป็นพี่สภา
อืม
ใช่ใช่
อ่า
ปีสาม
พี่ดวงใจ
พี่ดวงใจปีสาม
พี่ดวงใจนี่คือปีอะไรปีสาม
ปีสามพี่ดวงใจ
ปีสามปีสี่ป่ะ
อืม
ปีสี่
อ่า
ใช่ใช่
อ่าใช่
ใช่
พี่ตระกูลก็
แล้วก็ พี่ตระกูลก็คือพี่ที่จบไปแล้วนะคะก็คือจบปี4ไปแล้วทำงานอยู่ในโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้
เป็นสาย อือฮึ
พี่ที่เขาจบไปแล้วเนาะเขาก็ยังติดต่อกับพวกเราอยู่
ใช่ๆยังแบบติดต่ออยู่
ใช่ ขึ้นตึกไปก็ยังเจอ เพราะว่าเหมือนพี่เขาก็ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลที่เราไปขึ้นตึกก็ยังได้เจอกันเหมือนเดิมเนาะ
ใช่ อย่างแบบงานสำคัญอะไรเงี้ยคือเขาก็จะแบบมาอย่างแบบอย่างรับหมวกอย่างเงี้ย
ใช่
อ่าใช่
พี่ที่จบไปแบบเขาก็จะแบบมางานเราอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมใช่ใช่ แล้วก็ข้อเสียนะคะสำหรับตัวฟ้าเองเลยที่รู้สึกว่าคือตัวฟ้าเองเนี่ยเคยเรียนมหาลัยเปิดมาก่อน ก็รู้สึกว่าเรื่องการทำสีผมทำเล็บเนี่ยก็เป็นเรื่องนึงที่มหาลัยค่อนข้างฟิกมากนะคะ ก็คือห้ามทำสีผมแต่จริงๆแล้วไม่ได้ห้ามขนาดนั้นเหมือนกับว่าสีผมอะทำได้แต่ว่าต้องเป็นโทนเขาเรียกว่าโทนสีแบบไหนใช
สุภาพเป็นแบบน้ำตาล
่
ใช่
น้ำตาลเข้มอะไรอย่างงี้
อ่า
เพราะว่าเหมือนกับมหาลัยใหญ่ๆมหาลัยอื่นอ่ะก็จะให้ย้อมได้แบบเป็นสีใช่ไหมไม่ว่าจะสีแดงสีเขียวสีฟ้าอะไรเงี้ยย้อมได้หมดแต่ว่าที่นี่ก็นิดนึงนะคะเรื่องสีผมก็
ก็คือได้แค่ดำน้ำตาล
อาจจะแบบว่าด้วยเป็นคณะที่เราเรียนด้วยอะมันก็เลยเหมือนแบบต้องไอ้นี่
อืม
อืม
นิดหนึ่ง
ใช่ แล้วก็เรื่องทำเล็บนะคะ ก็ทำไม่ได้เหมือนกันเนาะ แต่อันเนี้ยเข้าใจได้ใช่ๆอันนี้มี
ใช่มันมีเหตุผลนะ
เพราะว่าเราต้องทำแลบอะไรเงี้ย
เหตุผล ใช่ มีต้องทำแลบแล้วก็เวลาขึ้นตึกอ่ะเออมันเล็บมันก็ทำสีมันก็จะเป็นสารเคมีใช่
อืม มันอาจจะไม่สะดวกนิดนึง
แล้วก็เรื่องต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเรียน อันนี้เพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้าง ข้อเสียเกี่ยวกับเรื่องเรียน
เราส่วนตัวเราคิดว่ามันเรียนเต็มทั้งอาทิตย์เลยอ่ะ
อืม ใช่ ก็คือเรียนเต็มทั้งอาทิตย์
อืม
คือหมายความว่าวันจันทร์อย่างเงี้ย ก็จะเรียนตั้งแต่8โมงถึง4โมง วันอังคารอาจจะเรียน8โมงถึง3โมง แต่มันจะเป็นแบบเนี้ยทุกวันตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์
ใช่
ใช่ ซึ่งแบบว่ามันเรียนทุกวันจริงๆ ที่เป็นวันธรรมดาที่ไม่ใช่วันหยุดนักขัตฤกษ์อ่ะ อาจารย์ก็จะไม่ค่อยยกคลาสเนาะ แทบไม่มี
ไม่เคยยกเลย
ไม่มีแทบจะไม่มีเลย
ไม่เคยยกคลาสเลย ก็มาเรียนประจำนะคะ แล้วก็เรื่องต่อไปก็จะเป็น
ใช่
<laughs> เรื่องของข้าวฟรี เป็นยังไงคะ ข้าวฟรีข้อเสีย
ก็มันเมนูมันซ้ำบ่อยค่ะแต่ก็เข้าใจได้ว่าแบบไอ้นี่แต่มันจะพี่ฟ้าจะขึ้นเมนูให้ใช่ไหมคะแบบน้องๆลองดูว่าแบบมันเป็นแบบนี้
อ่า ใช่ ก็คือเหมือนกับว่าเมนูอาหารเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าอะไรมีเมนูอาหารหลากหลายแต่ว่าเหมือนเมนูนั้นๆอ่ะมันก็จะถูกเอามาซ้ำเดิมเหมือนแบบอาทิตย์นี้สมมุติอาทิตย์นี้เป็นแกงส้ม
ใช่ แล้วจะวนมา
อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าก็มาอีกแล้วแกงส้ม
ทุกวันที่อะไรนะ 2 12 22ป่ะแกงส้ม
ใช่ๆมันแล้วแต่วันโอ้โหจำแม่นเลยแกงส้ม
อืม ไม่กินเมนูนี้
<laughs> นั่นแหละก็จะเป็น
แต่มันกินได้ทุกคนอร่อยอยู่หลายเมนูอร่อยอยู่
อ่า
มันแล้วแต่คนชอบเนาะ
ใช่แล้วแต่คนชอบก็มันก็จะซ้ำอย่างเงี้ยแหละ2 12หรือว่า3 13ไหมมันก็จะมีตารางอาหารเออมันก็จะซ้ำ
อืมใช่มันมีตารางอยู่ไม่แน่ใจ
แล้วก็ข้อเสียข้อต่อไปนะคะก็จะเป็นเวลาของการเข้าหอซึ่งตอนเนี้ยพี่ๆก็อยู่หอนอกยังอิสระอยู่แต่ว่าที่ได้ยินมาเลยก็คือหอในต้องทำไมคะเวลาในการเข้าออก
อืม 3 ทุ่มค่ะ
ใช่ก็คือ
ห้ามเกิน3 ทุ่มห้ามออกไปไหนอะไรเงี้ย
ใช่ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดว่าน้องๆแบบโอเคเนาะไม่ได้เป็นคนชอบเที่ยวหรือว่าไปไหนเนี่ยก็
อืม
อืม
น่าจะโอเคแหละเพราะว่าต้องเข้าก่อน3 ทุ่มแต่สำหรับใครที่อาจจะแบบเอ้ยชอบเที่ยวอาจจะไม่ได้เที่ยวกลางคืนร้านเหล้าอะไรขนาดนั้นแต่อาจจะหมายถึงแบบว่าไปคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเออ
ใช่บางทีมันแบบมันต้องกลับดึกอะไรแบบเนี้ยก็อาจจะนิดนึง
ใช่ก็ อาจจะไม่ได้
อาจจะลำบากนิดนึง
ใช่ในข้อนี้เพราะว่าเราต้องเข้าก่อน3 ทุ่มนะคะต่อไปก็จะเป็นเรื่องกิจกรรมค่ะซึ่งส่วนตัวพี่เองอะคิดว่ากิจกรรมที่เนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นกิจกรรมที่บังคับด้วยคือมันเป็นกิจกรรมที่เชิงเป็นการเรียนไปด้วยอย่างเช่นกิจกรรมที่เราเคยทำคลิปไปคลิปนี้นะคะ
คือเหมือนกับว่าขึ้นชื่อว่ากิจกรรมแต่จริงๆแล้วอะในเนื้อหานั้นมันเหมือนการเรียนอะไอกิจกรรมที่เราไปทำ CPR ตอนนั้นอะที่เขาถ่าย YouTube อะเออใช่ มันเก็บเป็นคะแนน ใช่กิจกรรมที่นี่ค่อนข้างเยอะแล้วก็มักจะจัดในวันหยุดเนาะที่บังคับเข้าร่วม แต่นี่ส่วนตัวรู้สึกว่าแบบมันด้วยความที่มันเป็นสถาบันมันแยกมาจากแบบคือมันไม่ใช่มหาลัยปกติที่เขาจะแบบมีหลากหลายคณะ
ก็เลยนี่รู้สึกว่ากิจกรรมมันน้อยอะแบบสำหรับส่วนตัวนะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้ทำแบบ
อืม
คือมันดูไม่ได้แบบว่าร่วมกับคณะอื่นประมาณเนี้ยแต่ว่ามัน่มีแค่แบบว่า
อ๋อใช
แต่คิดว่า
เกาเกมอะที่แบบเห็น
อ่า
อ๋อ
ล่าสุดที่จะแบบ
อา
เหมือนสำหรับปีหนึ่งอะไม่ค่อยมีกิจกรรมมากแต่ว่ากิจกรรม
รวมกับ
อืมๆ
จะเยอะขึ้นตอนปีสองปีสามป่ะ
มันจะมีค่ายประมาณเนี้ยก็แบบได้
อืม ใช่ ส่วนใหญ่จะออกค่ายมากกว่า
อืมจะมีกิจกรรมที่ไปค่ายไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ที่ไปอ่ะก็จะต้องเขาเรียกว่าอะไรสมัครเข้าไปปะ
ใช่ใช่ต้อง
อืม
อ่าใช่เพราะว่า
สมัครเข้าก็ต้องเหมือนไปคัดเลือกอีกทีนึง
สมมตินะคะ อันนี้สมมติรับ10คนก็ต้องสมัครเข้าไปว่าจะได้ไปไหม แล้วคือเหมือนก็ต้องไปสมัครแย่งกันกับรุ่นพี่ปะเออปี2ปี3ปี4ทุกปี ใช่ เพราะว่าเขาเปิดรับนักศึกษาทุกปีให้ได้ไปอะไรเงี้ย ก็จะคัดเลือก
ขอเสริมเรื่องเรียนนิดนึงก็คือที่เนี่ยงานกลุ่มเยอะมากสำหรับส่วนตัวรู้สึกว่าทุกอย่างเหมือนจะแบบเป็นกลุ่มแล้วก็จะแบบแบ่งตามเลขที่ตลอดเลย
อ๋อใช
ใช่เป็นเลขที่หมดเลยอะไม่ว่าจะแบบทุกอย่างคือตามเลขที่
่ เออใช่ใช่
อืม
อืม
เหมือนเราจะแบบ
ไม่ค่อยจะมีงานเดี่ยวเนาะ
ใช่แล้วอย่างกลุ่มเราอะเลขที่ มันโดดอะแบบว่า เลขที่มันจะห่างกันมีเลขที่ต้นแล้วก็มาร้อยเท่าไหร่160กว่าแล้วก็ไปอีกทีคือ 200กว่าอย่างเงี้ยคือมันก็โอกาสที่จะได้ทำงานกลุ่มกับเพื่อนกลุ่มตัวเองอะก็จะแบบมันไม่ค่อยมีส่วนใหญ่ก็จะเป็น่
อืม อืม อ่า อ่าใช
แบบเป็นกลุ่มที่อาจารย์จัดให้ตามเลขที่ประมาณเนี้ยอยู่แล้ว
คืองานกลุ่มที่เนี่ยเยอะมากแล้วเขาเรียงตามเลขที่ตลอด ซึ่งโอกาสที่จะได้ทำงานกับเพื่อนที่ตัวเองอยากอยู่ด้วย หรือเพื่อนสนิทเนี่ยไม่มีเลย เพราะว่าเขาจะจัดกลุ่มตามเลขที่ตลอด ขึ้นตึกก็เหมือนกันปะเหมือนจะ อันนี้จากที่ฟังที่เพื่อนบอกมานะคะ ก็เหมือนจะตามเลขที่แล้วก็สุ่มให้ เราก็คือไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกกลุ่มเองตามใจชอบนะ อันนี้ก็เป็นข้อเสียอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่
เมื่อก่อนเขาก็เป็นเหมือนกันเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบทำงานเออ
อืมอืมต้องแบบกับกลุ่มตัวเองใช่ไหมต้องแบบ
ติดเพื่อนอะไร
ต้อง
นิด
เงี้ย
เออติดเพื่อน
นึง
แต่ว่ามาที่นี่ต้องแบบเปิดใจรับแบบ
อืม ใช่
เปิดโลกใหม่ๆ
เราต้องเข้ากับทุกคนให้ได้
อืมใช่ๆอันเนี้ยเป็นปัญหา
ใช่
ซึ่งมันก็
หลักๆเลยนะที่ต้องปรับตัวให้ได้เพราะว่ามันไม่ได้ทำงานกับตามใจเราอะอืม
ใช่แต่ก็
ใช่
ใช่
ถือว่าเป็นข้อดีอยู่นะเราได้แบบว่า
อืม
เข้า
ได้
ได้สังคม
กับทุกคนได้ได้
รู้จักคน
ใหม่ๆ
สังคมด้วย
ใหม่ๆ
อาใช่ได้หัดคุยกับคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่
แต่ก็อาจจะมีปัญหากันบ้างแต่สุดท้ายแล้วมันก็ผ่านไปได้มันก็ต้องมีทุกกลุ่มแหละแบบว่าคือเราไม่ได้สนิทกันนะเนาะทำงานด้วยกันก็อาจจะมีตีกันบ้างเล็กน้อยแต่ก็สุดท้ายแล้วมันก็จะผ่านไปด้วยดีทุกคนเพราะมันเป็นงานมันก็ต้องให้มันเสร็จเนาะ
แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะคะก็จะเป็นเรื่องการแต่งตัวในหอใน แล้วก็จะเป็นการแต่งตัวในแบบไปเรียนในชีวิตประจำวันปกติอะไรเงี้ยเดี๋ยวพูดการแต่งตัวในหอก่อนละกัน อย่างเช่น ถ้าเราไปกินข้าว เราจะต้องแต่งตัวยังไงคะ ถ้าลงมาจากหอ
เป็นกางเกงขายาวป่ะแล้วก็
ใช
ใช่
เป็นร่องเท้าผ้าใบใช่ไหมเหมือนจะรู้มาประมาณนี้
แล้วก็เสื้อต้องเป็นของสถาบันปะ
ใช่ๆ ต้องเป็นเสื้อยืดสถาบันที่มีตาสัญลักษณ์
ใช่ใช่ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเสื้อคลุมป่ะเสื้อคลุมเป็นเสื้อ
อ่า
ใช่มันจะเป็นเสื้อวอร์ม
วอร์ม
เดี๋ยว
ขึ้นรูป
ขึ้นรูป โอเค เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้
นั่นแหละคือมันจะต้องแต่งตัวแบบเนี้ยตลอดในการลงมากินข้าวเพราะว่าด้วยตึกหอเราอ่ะมันเป็นตึกออฟฟิศด้วยเป็นตึกสถาบันแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นตึกสำนักงานอ่ะ
มันต้องเจอคนภายนอกอย่างนี้
ใช่ๆเหมือนคนภายนอกมาติดต่องานก็จะมาตึกหออะไรเงี้ยเออนั่นแหละก็เลยจะต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยนิดนึงถึงแม้ว่าเราจะลงมาแค่มาเซเว่นอ่ะเราก็จะต้องใส่ขายาวเสื้อสถาบันแล้วก็รองเท้าผ้าใบใช่
ใช่
แต่ที่บอกว่ามีคนภายนอกมาติดต่อนี่หมายถึงว่าเขาก็มาติดต่อในชั้นสำนักงานนะ ชั้นหอคือมันจะแยกกันแล้วก็ใช้ลิฟต์แยกใช้บัตรติดเข้าแยก
ใช่มันจะมีแบบลิปตัวข้างในอีก
ใช่ๆ คือระบบการปลอดภัยเนี่ยโอเคอยู่แล้วไม่ต้องห่วง การแต่งตัวในชุดนักศึกษาในแต่ละวันก็อันเนี้ยคือค่อนข้างฟิกเลยว่าจะต้องใส่ชุดนักศึกษา แล้วก็รองเท้าก็เป็นรองเท้าเดี๋ยวขึ้นรูป <laughs> อันเนี้ยคือ
เป็นรองเท้าพยาบาล
ใช่ต้องใส่
ตอนปีหนึ่ง
ใช่ต้องใส่เป็นรองเท้าพยาบาลเท่านั้น ก็คือห้ามใส่รองเท้าผ้าใบอื่นไม่ได้ รองเท้าแตะอื่นไม่ได้ คือใส่ได้แค่รองเท้าพยาบาลเท่านั้น เท่านั้นแบบเท่านั้นเลย แล้วก็ชุดพละของมอก็มีแต่ว่าไม่ได้ใส่ปะ
ก็
แทบไม่ได้ใส่เลยนะ
ใส่ มันใช่แต่ก็ใส่น้อยอ่ะ
เออใส่น้อยมาก
มีแค่แบบทำกิจกรรมอะไรเงี้ยที่แบบต้องไอ้นี่นิดนึงก็จะใส่
ใช่ ถ้ามีกิจกรรมจะได้ใส่ชุดพละ
ใช่แต่ชุดพละเราก็จะใส่คู่กับผ้าใบปกติแต่เหมือนต้องเป็นสีขาวเท่านั้นปะ
อันนี้เหมือนเคยเห็นเพื่อนใส่สี
อันนี้ไม่แน่ใจ
สีดำใช่
ดำอยู่นะเออใช่ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นวันที่ใส่ชุดพละสามารถใส่กับรองเท้าผ้าใบปกติได้ แบบผ้าใบ
ใช่
ลายสีสันอะไรเงี้ยก็น่าจะได้นะ คิดว่าเพราะเคยเห็นอยู่ ปี2ปี3ปี4ชุดนักศึกษาก็ยังใส่เหมือนเดิม แต่ว่า
แต่จะเป็นคัตชูปะ
เปลี่ยนเป็นคัชชูสีดำ
ใช่เปลี่ยนรองเท้าเป็นคัชชู ซึ่งมันเป็นส้นสูงหรือส้นเตี้ยอันนี้ได้ปะ
สุดเหมือนจะได้อยู่นะส้นสูงอ่ะ
อืมเหมือนจะได้นะแล้วแต่คนหรือเปล่าหรือว่าแบ่งเป็นปีอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืมมันแล้วแต่ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ถ้าตอนขึ้นหัวเราก็จะใส่เป็นแบบชุดนี้ชุดที่พี่ใส่
เออนี่ชุด
เป็นชุดพยาบาล
เป็นชุดพยาบาล
ส่วนรองเท้าก็ต้องเป็นรองเท้าพยาบาลเหมือนเดิมใช่
รองเท้าพยาบาลเหมือนเดิม
ส่วนกระโปรงที่เนี่ยจะใส่ได้2แบบกระโปรงพีชสีดำกับสี
อืม
สีกรม
กรม คือใส่ได้2แบบเลยอันนี้ถ้าใครที่มีสีดำอยู่แล้วก็ไม่ต้องซื้อใหม่ก็ได้
แต่ส่วนใหญ่สีกรมจะเป็นไง
สีกรมก็จะใช้พิธีการ
ใช่อืม
ถ้าวันไหนที่มีพิธีการนะคะ อย่างเช่นแบบรับเข็มอะไรเงี้ย หรือว่าวันไหว้ครูเนาะ ก็จะต้องติดเนตแบบที่พี่ๆเขาติดกันนะคะนี่
อันนี้
แล้วก็ขึ้นวอร์ดขึ้นตึกอะไรเงี้ย ก็จะต้องติดเนตแบบนี้ทุกวัน
เก็บผมให้เรียบร้อยด้วย
ใช่แต่อันนี้ก็คือมันก็ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่แบบ
ใช่
เออ
<laughs> อันนี้คือเย็นแล้ว
วันนี้ใช้ชีวิตทั้งวันแล้ว
เรียนแล้วค่ะ
อันนี้ พวกพี่เขาเพิ่งลงตึกกันมานะคะ ก็เลยสภาพเป็นแบบนี้
อยากเสริมเรื่องห้องสมุดแบบห้องสมุดดีนะที่เนี่ยรู้สึกว่าดีแล้วก็ที่อ่านหนังสือ
เสริมได้ มันจะมีห้องที่ห้องประชุม
อืมอืม
ที่เราสามารถจองได้จองอ่านเป็นกลุ่มหรือจะจองอ่านคนเดียวก็ได้มีห้องคอมมีโซนที่เป็น
ใช่
iPad เนาะอุ๊ยที่นี่มี
ใช่ใช่มี
อืม
ใช่ใช่ไหม
มี iPad ฟรีให้เล่นจริงๆก็ไม่มีอะไรหรอก
เออมี
ไม่ค่อยมีคนใช้นะ
แค่แบบ
เพราะ
ไม่
ไปใช้
ว่า
ค่อยเห็นมีคนใช้
search เฉย
ใช่ๆเพราะทุกคนเขาก็มี iPad ของตัวเองอะ
ๆใช่
นั่นแหละแต่ว่าแต่ก็จะมี
ใช่ใช่
iPad ให้ในห้องสมุดนะคะเป็นเอาไว้ให้ใช้ search หาข้อมูลอะไรเงี้ยแล้วก็มีคอมเยอะมาก
หนังสือก็มีเยอะแยะหลากหลาย มีนิยาย มีเขาเรียกว่าอะไรหนังสือ
ใช่ใช่มันไม่ใช่มีแต่แบบหนังสือเรียนนิยายก็มีเรียกแบบเคยยืมมาเลย
ใช่ใช่ มันจะมีหนังสือนิยายบ้าง หนังสือวรรณกรรมทั่วไปบ้าง หนังสือทางการแพทย์บ้าง แล้วหนังสือก็คือเป็นหนังสือที่มีคุณภาพทั้งนั้น
แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรมีบริการยืมหนังสือ
ใช
ขอพู่ดถึงเรื่องนี้การยืมหนังสือคือยืมง่ายมากเราก็แบบว่าเขาจะมีเครื่องอะใช่เราสามารถยืมได้เองอะเขาจะมีเครื่องอัตโนมัติไว้ที่เราไปหยิบหนังสือมาแล้วก็เอาบาร์โค้ดไปแตะ
เรายืมได้เอง ใช่ ใช่เอาไปสแกน
แล้วมันก็จะขึ้นเลยว่าโอเคคนนี้เป็นคนยืมแต่ว่าต้องเสียบบัตร
ใช้บัตรนักศึกษา
ใช่แล้วก็จะได้สลิปมา
ใช่ เออ
ว่าเราควรจะ คืนวันไหน
คืนวันไหน
นั่นแหละแล้วพอเวลาคืนก็ง่ายมากเราก็แค่เอาหนังสือไปสอดกลับที่เดิมเนาะ
ใช่ใช่
อืมอืม
ไม่ใช่สอดใส่ชั้นนะหมายถึงว่ามันจะมีเครื่องแยกอีกเครื่องนึงเป็นเครื่องคืนหนังสือแล้วก็ไปวางแล้วเครื่องมันก็จะดูดเข้าไปเอง
ใช่เดี๋ยวให้พี่ฟ้าขึ้นรูปให้ตรงนี้
อาจจะไม่ได้ขึ้น <laughs> ไม่รู้ดูก่อนโอเค
อาจจะไม่ได้ขึ้นอ๋อ โอเค
ก็
แต่ก็คือดี
ใช่ก็ดี
แต่ว่ามันเคยลืมคืนเหมือนกันนะเหมือนจะแบบว่า2 บาทป่ะ
เสีย เสียค่าปรับ
2 บาทเอง
ก็ทางที่ดีก็คืนให้ตรงเวลานะคะ
ใช่ค่ะที่ดีก็คืนให้ตรงเวลาดีกว่า
แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของห้องสมุดก็มีนะข้อเสียคือมันปิดไว
ใช่ปิดแบบว่า2
ใช่ไหม
สอง
ทุ่ม
ปิด
ทุ่มเหรอ
ป่ะ
ปิดสองทุ่มก็ปิดแล้วถ้าใครอยากอ่านต่อก็อาจจะต้องไปอ่านบนห้องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าห้อง
อืม
ใช่
สมุดมันปิดไวนะคะ
อาจจะไม่อ่านก็ได้ไปนั่งเล่นมันจะมีแบบว่าตรงที่แบบติดตรงหน้าต่างที่มันแบบริมริมริมอะ
ก็ เออ อ๋อ
ที่แบบนอน
ใช่มีที่นั่งอ่านหนังสือแบบที่นั่งอ่านคนเดียวแล้วก็มีที่นั่งแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นเก้าอี้คล้ายๆโซฟาเป็นนุ่มๆอ่ะให้เราไปนั่งพักผ่อนหย่อนใจได้
มันไม่ ใช่ใช่ อืม ไปนอน
ไปนอน
เออ
ค่ะทุกคนแอบไปนอนบ่อยมาก
โอเคส่วนตรงนั้นอ่ะส่วนมากพวกพี่ก็จะไปนอนนะคะไม่ค่อยมีใครอ่านหนังสือหรอกตรงนั้น
ใช่
แล้วก็
แต่ช่วงสอบก็คือเหมือนบางทีแบบว่าที่นั่งก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ใช่ๆช่วงสอบจะคนเยอะมากแล้วก็มีร้านถ่ายเอกสารด้วย
อืมอืม ใช
ในห้องสมุ่ด
ครบเซต
ถ่ายถูกมากนะเอาจริง
ใช่
อืม
ครบเซตเลยอยู่ในนั้นคือแบบได้ทุกอย่างตามที่ต้องการ เป็นความคิดส่วนตัวของพวกพี่3 คนนะคะที่กลั่นกรองกันมาตอนนี้ก็คือ
ใช่
<laughs> อยู่มาคร
ไม่ได้กลั่นกรอง
บ1ปีแล้วก็ประมาณนี้ข้อดีข้อเสีย ที่คิดเห็นว่าโอเคมันเป็นข้อดีมันเป็นข้อเสียแต่ก็อยู่แต่ละมุมมองของแต่ละคนนะคะบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นข้อมันอาจจะไม่ใช่ข้อเสียสำหรับ
อืม
น้องๆก็ได้อะไรเงี้ย
อาจจะรับได้กัน
ค่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าอยากให้ทำคลิปแนวไหนอีกหรือว่าอยากให้พี่ๆคนไหนมาออกอีกนะคะหรือว่าพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะทุกคนบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย